โอ้โหดูลูกครอกชะโดเนี่ยฮะ หากินกันเพลินเลย โอ้โหเหม็นแม่ แม่โผล่มาเลย ทักไม่ได้ ก็ยังแดงๆอยู่ฮะนะน่าจะประมาณสักสองสัปดาห์
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชม บรรยากาศของ เนี่ยแหละ บึงคลองทะเลสาบในน้อยของเราแล้วแต่จะเรียกฮะวันนี้พามาดูคอกชะโดกันนะ แล้วก็มาดู สิ่งแวดล้อมหรือว่าระบบนิเวศของที่นี่เป็นยังไงกัน สวยๆงามๆกันฮะ บรรยากาศแบบนี้แหละ วันนี้น้าเล็กพามาชมคอกชะโดกันฮะ
ไปดูกันฮะ
บรรยากาศสบายๆโอ้โหดูแม่เขา ใหญ่มากๆ โอ้โหดู ดูตัวลายลายอืม นู่นนะ ใหญ่จริงๆฮะนู่นดูดูแหวกแหวกโอ้ ดูฮะโอ้ยอย่า ทั้งพ่อทั้งแม่ฮะ เหลือยังกับงูเหลือมนะ ไปละอ้อมไปนู่นละ คือจะเลาะตาม ขอบขอบอะมันจะมีพวก ปลาเล็กปลาน้อยพวกกุ้งอะไรเงี้ยนะ โอ้โหมีพญานาคด้วย ตรงนี้มีพญานาคด้วยนะน่ากลัวฮะเนี่ย โน่น เจ้าถิ่นเขาอยู่โน่นนะ คือเดิมตรงนี้ก็น่าจะเป็น เหมือนกับ สะพานเดินไปหาเนี่ยเนี่ยฮะสะพานเนี่ยเป็นสะพานฮะ ให้ดู เนี่ย สะพานเดินไปทีนี้มัน ดินมันพังมันทรุดไปนะ นู่นฮะ คอกชะโดก็อยู่ตรงบริเวณหัวพญานาคนั่นแหละนะ คือถ้ายังไม่แกร่งจริงๆนะยังไม่ใหญ่จริงๆก็ เขาก็จะไม่ค่อยลงน้ำลึกเพราะถือว่าเสี่ยง ปลาน้ำลึกที่ ล่าลูกชะโดเอ้ยลูกคอกชะโดเนี่ยมีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้ ปลาฉลาดนะก็มี นี่มี ลูกคอกหลงฝูงด้วยนะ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 มีมีนะมีลูกคอกหลงฝูง โอ้โหวิ่งหา นั่นนะ วิ่งหาพวกตัวเอง ไปแล้ว เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าหลงฝูงเมื่อไหร่แล้วมีศัตรูเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยนะ ก็คงไปเจอแล้วแหละนะนั่นแหละ ดีที่คอกเขายังรอ เออก็เก่งเหมือนกันนะยังหา กลุ่มตัวเองเจอด้วย ก็น่าจะเจอเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ลงหากินน้ำลึกเนี่ยเขาจะ มุดน้ำหรือดำน้ำค่อนข้างนานนะ พอลงไปหากินข้างล่างลึกๆนะ ก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยหนึ่งนาทีสองนาทีประมาณนั้น เพราะว่า ไปหากินพวกกุ้งฝอยพวกปลาเล็กปลาน้อยที่ อยู่บริเวณ แถวโคลนนะ นี่เห็นไหม ดำไปก็นานพอสมควรนะเนี่ย หลายวิแล้วนะ เนี่ยน้าเล็กปล่อยให้ คลิปเดินไปเรื่อยๆให้ดูว่าเขาดำนานนะ เนี่ยฮะนี่นี่นี่มาโผล่แล้วเนี่ยเพิ่งมาโผล่ นี่ นั่นแหละ ดำแต่ละทีก็ ถือว่านานเลยนะเนี่ย นี่แหละปลาชะโดเขาก็จะเริ่มฝึกลูกเขาเข้าไปเรื่อยๆนะ เริ่มหาจากกินตื้นๆแล้วต่อไปก็กินน้ำลึก เห็นไหมเงียบสนิท เดี๋ยวคอยดูว่าจะไปโผล่ตรงไหน หนึ่งนาทีกว่าแล้ว นะ ไม่ใช่หนึ่งนาที คือ ประมาณเกือบหนึ่งนาทีแล้ว นู่นฮะนู่นไปโผล่ นี่แหละฮะนะนู่นแม่ก็โผล่ด้วย เนี่ย เวลาหากินน้ำลึกก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าน้ำมันลึกก็จะลงดำไปนานๆนะ อ่ะ ครับผมสำหรับวันนี้นะเลยก็พามาดูบรรยากาศกันนะการเลี้ยงลูกของชะโดอีกแบบหนึ่ง คอยฝึกให้ลูกไปเรื่อยๆ เจ้าตัวร้ายก็พุ่งมาเลยฮะนะ ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่นะ ก็มาตามเสียงเรียกร้องของ ฝูงชะโดนะ เดี๋ยวดูกันสักนิดหนึ่ง ว่าเขาจะ หาเจอไหม ดูจมูกเขาแลบลิ้นแลบลิ้นฮะแลบลิ้น เนี่ยแลบลิ้นเพื่อที่จะ เหมือนกับ เป็น เรดาร์นะ เนี่ย แลบลิ้นตวัดตวัด ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย เหมือนเขามีเรดาร์นะ จับคลื่นของปลานะ ก็ ถ้าปลาไม่ป่วยนะถ้าปลาชะโดตัวใหญ่ไม่ป่วยเนี่ยก็คงเป็นเรื่องยากที่เขาจะจับได้ นี่นี่นะฮะดูแลบลิ้นฮะ การใช้ เรดาร์ของเขาเนี่ย แลบลิ้นนะ นี่แหละครับธรรมชาติที่สวยงามของพวกเรา นะก็มีให้ชมกันเรื่อยๆอ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะเลยก็ พามาชมบรรยากาศ นะ ที่ริมคลองกันมาดูปลาชะโดมาดูเหี้ยกัน เหี้ยหรือว่าตัวเงินตัวทองนะ คำว่าเหี้ยไม่ใช่ คำหยาบนะครับนะแต่พวกเราไปคิดว่ามันเป็นคำหยาบเอง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ